พบพอ บุญนาภา ได้ พบเห็น บุญนาภา ได้พบเห็น น้อคุณ ยาย โอ้ โอ้ ลานา มาแม่สนม ใกล้สีฮอดมือแจกบุญบังไฟเดี๋ยวนี้เขามาเก็บดอกไม้ห้อยถาผู้บ่าว
ห้อยไทยๆงามๆเนาะพระธิดาเนาะ
เมืองนั้นเมืองนี้ตัวเนาะแม่นบ่
เอาไปฝากผู้เบาเนาะ
เฮ้ยกะแม่นตัวเนาะเพิ่นยังว่าเสด็จพ่อยังไปประกาศ หลายหลายเมืองอยู่เด้
ใช่ค่ะ
ค่ะเพิ่นมาหลายๆเมืองเนาะก็ต้องห้อยไว้หลายๆแม่นบ่ล่ะ
แอน อันนี้เอาไว้ ผู้เบา
โอ้ยบ่ทันหูจักจักเมืองอยู่ จังเอาให้เพิ่นนั่นเถอะ เนาะ
อันนี้กับพิเศษนะเนาะพระธิดา
เออกับพิเศษเบิดซุเมืองนั่นล่ะ ผู้บ่าวไปแต่มาบ่ละมื้อนี้
แต่จังวานั่นแหล้ว
อ้าม อ้าม
เอา
เสียงผู้ใดพระธิดา
เสียงทางใดล่ะ
เสียงผู้บ่าว
ไปเบิ่งกันน่ะสนมเสียงทางใด
เอามาเสนาทั้งหลายเว้ย
อุ้ยเสด็จพ่อเสียงเสด็จพ่อ
เสียงเสด็จพ่อเด้
เด้เสด็จพ่อเสียง
อยู่ใส่ล่ะ
อ๋อบ่แม่นเสียงเสด็จพ่อเด้
ใกล้จะหอดเวียงวัง เวียงพอพญาพอเลยเด้
พระธิดาเพคะ
เตรียมตัวดีๆเด้อ
ดอกไม้เฮาเก็บมาพ่อเป็นตาพ่อบอเพคะ
มันหลายเมืองเถอะเด้พระธิดามันสิพ่ออยู่บ่
สิสิว่าได้ให้เพิ่นผู้ละดอกเสียบอเพคะ
อันดอกไม้ก็อืดอืดเนาะ
แม่นเพคะ
ฝนก็จังตกใส่อยู่มันคือบ่เป็นดอก
สนมนี่ล่ะเพคะตื่นสวย
น่าไปว่าละตัว
ออกไปสวนก็จังมีคนมาลอยเด็ดนี่ล่ะเพคะ
นานว่าแล้ว
แต่ว่าเฮาเสื่องไว้นี่ล่ะเพคะเดี๋ยวถ้ามันบ่พออีหลีเดี๋ยวสนมไปเอามาให้ใหม่เด้อเพคะ
มันสิมีจังได้แม่งบงกินเบิดมันแรง
มันคือห้อยคนเด็ดนี่เด้สนม
บ่แม่นดอกแม่งบงมันกิน
ว่ามัน
อันนี้ละศรัทธา เมียงที่ตาสิแตกมังเมืองนางไอที่เป็นน้อง
หยิบดอกไม้มาห้อยหลายๆเนาะเฮาเนาะ
ผมอุทัยชัยสิ
อย่าคิดถึงบ่าวเฮา
พร ขอบพระคุณ
ดอกสีขาวๆนี่คือจะงาม
มายัง
ดอกมะลิเด้นี่เขาเอิ้นดอกมะลิใหญ่
ทา
หอมแต่เด้นี่
อันนี้สีชมพูปาด
นำนิทานเอามาเรียนตัวผมเป็นกษัตริย์นม
สีแห่งความรักเด้
เอาผ้าแดงให้นางอุ้มจะขึ้น
ใส่แหววได้พระธิดานี่ ใส่สี
นา ไอ้มานี้
พระธิดากะห้อยมาไล่
มาเถื่อนี้
ห้อยมาไล่
ทินนครพวมแรงกี่เขาเกียรติตามมันดับผมอุทัยคนรับเกียรติจะเต็มไม่เต็มเป่า
ส่งคือสิแม่นขี่รถมานี่ล่ะพระธิดาเพคะเพิ่นใส่เกียร์ซีมาเพิ่นว่า
เอานิทานขนาดแถบแวะมาเฮือนป่าตอง บอกคุยโมว่าโตดีมีงานล้ำไปเรื่อย
ซองเบิ่งกันนะเมืองใดเพิ่นมาก่อนบ่มื้ออื่นเพิ่นได้จังสิเป็นเมืองบุญบั้งไฟเนาะซองเบิ่งกันนะพระธิดาเด้อ
สาธา นอง เพิ่นบังเอ ยสถา เพิ่น บังเอ เด้ นอ เด้ อละนา
ป้า
ละนา
ผู้บ่าวมีแต่ผู้รอๆที่มาจากเมืองไหนเนาะนี่เนาะ พระธิดา ผู้บ่าวนี้
ว่าจังได๋สนม
มีแต่ผู้รอ
ถึงแล้วนี่
จะไปหายองเพิ่นเว้า
ๆอีกสองคนนั่น
นี่ละประตูเวียงวัง
ไปทั่วเจ้านั่น เป็นคนมี
เมืองพอพญา
จากเมืองไหน
พามีว่างหยาเว้าไปบ่ดีแนวบ่ดีมันบ่ดี
ของเมืองที่กา เมืองที่กาถึงแล้วนี่
ว่ามันเมืองขี่กาที่สนอก
เมืองขอมบ่แม่นบ่
เมืองพอพญาของนี่ละเมืองที่กา
เมืองอีหยังเมืองขี้หูขี้ตาว่าซั่น นี่จะบอกพระธิดา
แล้วมาเถื่อนี้ พอแต่มาถึงห้อง นครของบ้านนางไอกำลังไป โอ้ยพวกสนมสีหน้าเนี่ยไป จะสักไปเลือดเสียเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยมาจากเมืองใดบ้างใดเนาะ ก็มีแต่ผู้รอๆแท้
ตา นี่จะพูดตัวโพงามเลย แม่นผู้ใดน้อ ตัวนั่งไอ ผมจะคนจบคนผู้ผู้จบโพงามเลยแม่นไผ่ตัวนั่งไอเตไปดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่บอกพูดตัวนั่งไอ แม่นจะบอกนั่งไอ ตา
ละพี่เอ๋ยพี่ น้องนี้แล้วนั่งไอสายสมอน
นั่งไอ
เป็นลูกสาวพญาของอยู่ในเมืองนี้ นั้นหลายปีบ่มีชายมาเข้าในเมืองนี้จากเทือ ยังบ่ทันหอดเมือ บังไฟขึ้นแม่นแข่งกันนะ
มาก่อนหรือตัวเนาะ ได้ยินข่าวยินข่าวกับมาก่อน
และเชิญที่มากินน้ำใสงามงามนั่งพักผ่อน และจังไคจร ได้จังอภัย ขอเชิญ อาย นาง พักเศร้า เด้อใช่เด้อ โอ้โอ้ โอ้ ลานา สวัสดีเจ้าพี่
สวัสดีคร
แม่นเจ้าพี่อยู่บ้านัใดเมืองใดเนาะ
บ
ก็มาก่อนหมู่เพิ่นแท้ มื้ออื่นผู้นี้จังสิเป็นงานบุญบังไฟนะนะ
เสียงมันคือไม่หูแจ๊ดแจ๊ดแต่เป็นอย่างนี้เป็นน้ำไม่บ่
โอ้
เป็นแม่งอีหยังละมาเนาะ โอ้ยหากินใส่มึงเอ้ย อันว่าสิชื่อเอื้องเมืองสมเด็จไปต้ม ไม่เห็นอันพี่ปอบตัวนี้เลยเข้าอยากก็บอก ขี้ไล่ไปยังบืนเป็นกระเทยน้ำเขาอยู่
อันกูเห็นเท่าตัวนี้แล้วกูก็เศร้าคืออยากน้องหัวไปจังสั้นล่ะ
ไอ้เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเฝ้าหมดหัวได้จากไอ้บ้านไหนเมื่อคนเนี่ยเดี๋ยวไปถามใครเขาเจ้าสักกัน
จากขบวนไหนต่อขบวนใดเนี่ยแต่เขามาในเมืองเฮาหยาบหยาบแม่ป้าเห็นแล้วก็ตาสะอ่อน พัดขบวนอันนี้ขบวนมาจากเมืองไหนค่ะ
เดี๋ยวสิบอกสู้ฟัง
เอาแม่ป่ามันบ่ทันฮอดมือเด้
อย่าเฝ้าหดหัวได้สิบอกเดี๋ยวถามไทยเขาเจ้าเมืองสักกัน ไอ้นั่งเอ้ย ตัวพี่นี่มาจากกำ เอกผาพง ตัว มีน้ำซื้อผาแดง
โอ้ไอ้ผาแดงบ่นี่
อันนี้มึงอย่าผาแดงผา แต่ว่าผู้รอผู้งามจริง ผาแดงผาแดง
ตัวพี่นี่น้ำคือว่าน้ำผาแดง
นี่แต่เสียงสา
มาจากเมืองผาพง จิตประสงค์อยากใจตั้งใจอยากจะไม่เห็นหน้าไอ้คำ แก้มปุยลุยลูกพอพญาขอบ คนเขาซาเขาลือว่าเป็นหนุ่มผู้งาม มันแม่นอีหลีตัวนี่นั่งไงนี่
พี่มาฮอดแล้วก็เชิญไอมากินน้ำเย็นๆก่อนแต่ว่ามื้ออื่นผู้ใดจังสิแม่นงานบุญบั้งไฟนะอาย
เออ จังว่าเพิ่นเป็นหยัง เลยพาจัดเตรียมชุดอะไรเตรียมของเตรียมบั้งไฟมโหฬาร ได้ยินข่าวข่าวว่าพอพญาขอมนี่จัด บั้งไฟใหญ่เป็นอลังการ ว่าเอาลูกสาวงามเป็นรางวัลที่หนึ่ง นี่บอเพิ่นว่า นั่งไอคำ
จ้านี่แหละนั่งไอ ผู้ เหนือหัวพญาขอมจับมาเป็นรางวัลที่หนึ่งผู้ใดขึ้นสูงก็มูที่ได้นั่งไอนี่แหละครับเป็นลูกเป็นเมียคันผู้ใดบอกขึ้นแล้วว่าไว้คนที่ยึดเมืองนั่น
ไอ โอ้นางไอครับ ไอ
เออนะเสด็จพี่
พี่พระแดงอยากถามเนี่ย ว่าในใจนั้นท่านมีใน มีคนจองในหัวใจเราไป
ก็ว่าท่านมีละเนาะก็ว่าท่านมีชายมีสู่มาทางนี้จ้าเถื่อ
มีสู่มีแฟนเราไป แม่อยู่บ่คนงามป่านนี้บ่มีสู่มีแฟน
ปีละเทื่อเสด็จพ่อเพิ่นจัดงานบุญบั้งไฟดังว่ามีคอยมีผู้ชายก็มาในวังเด้เสด็จพี่
อันบ่มีสู่มีแฟนน่ะพี่พระแดงพ่อพ่อสิมีสีบ่เนาะ
ก็น่าสิมีเนาะ
คันบังไฟขึ้นที่ได้เป็นบ่ไอ คันบังไฟบ่ขึ้นกันแล้วโลดสั้นมันสิรอมันจะใส่กระทาง
แล้วมาเถื่อนี้ขอขอบคุณ ที่นั่งเชิญกินน้ำถามความในแล้วบอกนาง ตั้งแต่จากเวียงวังพาไทยขุนสำขามา บานหม่อมพานาง ไอ้นางเอ๋ยตัวของพี่นี่โมได้เป็นพ่อห่างลูกซีหรือเมียป่านอนเอกาคนเดียวเปียวรา บ่มีสู่ ดูแลฝูงคนข้าเช้าพาลายมันแก่นบ่มีสู่บ่มีแฟน
โอ้นี่บอกกษัตริย์หนุ่มเมืองผาโหง
แม่น
บ่แม่นสิมาตัวไอบ่เนาะ
จะจะอ่อนดิ
บ่มีสู่บ่มีแฟนสิมาควงตัวเล่นแรงเศร้า เป็นพันยา ลานางเอ๋ยตัวพี่มาเมื่อนี้มีอยู่หลายประเด็น อีกใจหนึ่งอยากมาเห็นคนงามไอ้สมอนเมือง นี้
อย่ามาตัวไอเด้อ คันเว้าแล้วก็เว้าจริงๆเด้อ
ตัวจังไหนเนาะ ไอ้นางเอ๋ยหาบุญมีบังไฟขึ้นเมืองเทิงได้ที่หนึ่งคนทั้งหลายกาสาถึงลังวานนั้นแม่นพานาง แม่นบ่ล่ะ
จ้าอีหลีนั่นล่ะ
มันมาเป็นแต่เอาที่ละ
พี่กันเนื้อ ขันสิอยู่วางวางใจมันต่างบ้านนอนต่างเลยอยากมาโฮมบุญแห่บังไฟให้หายตุ้ง ต่างให้เกี่ยวสัมพันธ์เนี่ยสองเมืองเฮาได้เข้าสู่หาได้เป็นพี่น้องไกลพอสิได้ ยองยาม ไอ้นางเอ๋ยเว้าเพื่อนเขาและน้ำบ้านพี่พอมีกินประชาชนก็มีสุขบ่ป่วยเป็นเข็นตอง
จ้าจะมาตัวไอนั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้มาถึงห้องเมืองทองบ้านนางไอ้กำลังไปโอ แซวซองแห่บังไฟ ตัวของนางกำลังห้อยดอกไม้มาได้พวงเป็นพวงสิควงไฟเดนาง ไปเที่ยวบน ในข้าวอาดี หรือว่ามีคนเขาคอยถ่ายเจ้าของพวงมาลาที่นั่งห้อยเป็นมัวไอ้มันอยู่ทางไกล ไทยหัวเมืองต่างบ้านยานคออาย ยังบ่ถึง สวยเลย น้อ โอ้ยแม่บัดหามบ่ทัน ได้
จะแม่นปากหวานเนาะ ย่านแต่เว่าบ่จริงนั่นล่ะ เพราะว่าสิห้อยไว้ท่าอ้าย
สีก็งามน้ำกับพอเนาะนี่แหละผ้าแดงผ้าแดงแม่ป้ากับหัวก็เห็นนี่ล่ะเอ้ยจะมา